สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ สังเกตไหมคะว่าเวลาเราอยากรู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้วิธีหาคำตอบมันก็ไม่เหมือนเดิมเป๊ะๆแล้ว ไม่ใช่แค่เข้า Google อย่างเดียวแล้วนะคะ แต่หลายคนแบบว่าเริ่มหันไปคุยกับ AI อย่าง ChatGPT หรือ Claude กันมากขึ้น กลายเป็นทางเลือกใหม่ที่มาแรงจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลงลึกกันในเรื่องที่กำลังฮอตมาก ๆ ในวงการคอนเทนต์ธุรกิจออนไลน์ นั่นก็คือ AI Engine Optimization หรือ AEO ค่ะ ซึ่งเราจะอิงข้อมูลเชิงลึกแล้วก็แนวทางปฏิบัติจาก HubSpot นะคะ ที่เขาเริ่มศึกษาเรื่องนี้จริงจังแล้ว ประเด็นคือการเปลี่ยนแปลงนี้มันสำคัญแค่ไหนคะ คนทำเว็บทำคอนเทนต์เจ้าของธุรกิจอย่างเราๆเนี่ยต้องรีบปรับตัวเลยไหม หรือว่ารอดูไปก่อนได้
เป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ ครับ จะมองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ เพราะว่า AI เนี่ยกำลังเปลี่ยนวิธีที่คนเราค้นพบข้อมูล หรือเรียนรู้เรื่องต่างๆ แบบสิ้นเชิงเลยครับทำให้แบรนด์หรือธุรกิจเนี่ยต้องคิดใหม่หมดเลยว่าจะทำยังไงให้คอนเทนต์สินค้าบริการของเรายังเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ในโลกยุคใหม่นี้นะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองดูข้อมูลกันเลยดีกว่าว่า ภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลจาก HubSpot นี่เปิดมาก็ว้าวเลยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้คนเกิน 70%เคยใช้ ChatGPT หาข้อมูลแล้ว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นอีกนะคะ คือเกือบ 1 ใน 4 หรือ 25%ของคนที่ใช้เนี่ยบอกว่าชอบประสบการณ์จาก AI มากกว่าใช้ Google ไปแล้ว แถมตัวเลขการใช้งาน ChatGPT ก็พุ่งไปกว่า 5,000 ล้านครั้งต่อเดือน คนใช้เวลาอยู่บนนั้นเฉลี่ยตั้ง 12 นาทีเนี่ย มันกลายเป็นแบบเครื่องมือหลักในการทำความเข้าใจเรื่องต่างๆ ไปแล้วจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่หาข้อมูลเร็วๆแล้ว
ใช่เลยครับ แล้วผลกระทบต่อเจ้าเดิมอย่าง Google นี่ก็เห็นชัดเจนเลย ตอนนี้มีข้อมูลว่าเกือบ 60%แล้วครับ ประมาณ 58%ของการค้นหาบน Google กลายเป็นแบบ zero click คือคนได้คำตอบที่พอใจจากหน้าผลการค้นหาเลย โดยเฉพาะจากส่วนที่เป็น AI Overview ครับ ที่ตอนนี้ก็โผล่มาในการค้นหากว่า 47%แล้ว นั่นหมายความว่าโอกาสที่คนจะคลิกเข้าเว็บไซต์เราจริง ๆ เนี่ย มันน้อยลงไปเยอะเลยอะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เราต้องมาคุยเรื่อง AEO กันเนี่ยแหละครับ
เรื่องนี้มีเคสจริง ๆ เกิดขึ้นด้วยนะคะ แม้แต่ HubSpot เองก็เคยมีข่าวออกมาว่า Traffic Blog เขาลดลงเยอะมาก ตามข่าวบอก 80%เลยนะคะ แต่ HubSpot ก็บอกว่าเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้น แต่ไม่ว่าจะลดเท่าไหร่ มันก็สะท้อนชัดเจนเลยว่า AI กำลังเขย่าวงการคอนเทนต์จริง ๆ นะคะ ไม่เว้นแม้แต่เจ้าใหญ่ ๆ เลย
แต่ในความท้าทายมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่นะครับ ตลาดบริการด้าน AEO หรือการปรับแต่งเนื้อหาให้ AI เข้าใจเนี่ยกำลังโตเร็วมากเลยครับ มีการคาดการณ์กันว่าจะโตจากประมาณ 886 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 ไปเป็น 7.3 พันล้านดอลลาร์ในปี 2031 โอ้โห
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะนั่น
เยอะจริง ๆ ครับ และที่สำคัญกลุ่มที่เริ่มทำ AEO ก่อนใครเนี่ยกำลังได้เปรียบเลย มีรายงานว่า 27%ของคนที่เข้าเว็บผ่าน AI กลายเป็นลูกค้าเป้าหมายคุณภาพสูงหรือ Sales Qualified Leads แล้วก็ยังใช้เวลาบนเว็บ นานกว่าคนที่มาจาก Google ถึง 30%แสดงว่าถ้าปรับตัวเร็วก็มีโอกาสได้ลูกค้าดีๆก่อนใครเลยครับ แต่ความได้เปรียบนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับ เพราะเดี๋ยวคนอื่นๆ ก็ต้องตามมาอยู่แล้ว การแข่งขันก็จะสูงขึ้นไปอีก
ฟังดูแล้ว AEO นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์สวยๆ แล้วนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำจริง ๆ งั้นคำถามคือแก่นแท้ของ AEO เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะทำไมถึงต้องทำตอนนี้ เท่าที่ดิฉันจับใจความได้นะคะ หัวใจสำคัญเลยคือวิธีการค้นหามันเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมที่ Search Engine พยายามหาหน้าเว็บที่ดีที่สุด หรือ the best page มาให้เรา ตอนนี้ AI Engine มันเปลี่ยนเกมไปเน้นหาคำตอบที่ดีที่สุด หรือ the best answer แทน โดยดึงข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มายำรวมกัน แล้วสรุปเป็นคำตอบให้เราเลย แบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเกิดปรากฏการณ์ที่ HubSpot เรียกว่า the Great Decoupling หรือการที่ยอดเห็น impressions กับยอดคลิกเข้าเว็บ traffic เนี่ยมันไม่ไปด้วยกันเหมือนเดิมแล้ว เพราะคนใช้เวลาทำความเข้าใจ เปรียบเทียบ หรืออาจจะตัดสินใจได้เลยในหน้าแชทของ AI ไม่จำเป็นต้องคลิกไปที่เว็บต้นทางเสมอไปแล้วครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเป้าหมายหลักของ AEO ไม่ใช่แค่ให้เว็บเราติดอันดับแบบเดิมๆแล้ว แต่คือการทำยังไงก็ได้ให้เนื้อหาของเราถูก AI หาเจอ findable แล้วก็เชื่อถือได้ trustworthy และสุดท้ายคืออ้างอิงได้ง่าย quotable ใช่ไหมคะ เพื่อให้คำตอบสุดท้ายที่ AI สร้างขึ้นเนี่ย มันมีส่วนที่มาจากเรา หรือให้เครดิตกลับมาหาแบรนด์เราให้ได้มากที่สุด
แม่นยำเลยครับ นั่นคือหัวใจของ AEO เลย แล้วทีนี้ AI มันใช้อะไรตัดสินล่ะ มันไม่ได้เลือกมั่วๆนะครับ จากข้อมูลของ HubSpot เนี่ย เขาพบว่า AI ใช้สัญญาณหลักๆ อยู่ 3 อย่างครับ เป็นเหมือนเกณฑ์การตัดสินใจของมันเลย อย่างแรกเลยคือ consensus หรือความเห็นพ้องต้องกันครับ พูดง่ายๆ คือ AI จะมองหาข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ถูกพูดถึงซ้ำๆในหลาย ๆ แหล่งที่น่าเชื่อถือ ยิ่งมีเว็บดีๆ หลายเว็บพูดตรงกัน AI ก็ยิ่งมั่นใจ เหมือนเวลาเราจะซื้อของแล้วเช็คหลาย ๆ รีวิวนั่นแหละครับอ้อแล้วความสอดคล้องกันของข้อมูลภายในเว็บเราเองก็สำคัญนะครับ หน้าต่างๆ ต้องพูดเรื่องเดียวกันไปในทางเดียวกันด้วย
อืมอืม ค่ะ เหมือนต้องมีคนเห็นด้วยเยอะๆ และน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ อย่างที่ 2 คือ information gain หรือการให้ข้อมูลใหม่ ๆ ที่มีคุณค่า เนื้อหาที่ให้มุมมองที่ไม่เหมือนใคร มีความสดใหม่ มีความเป็นต้นฉบับ หรือ originality เช่น ข้อมูลจากการวิจัยของเราเอง ตัวอย่างที่จับต้องได้จริง ๆ หรือมุมมองที่ชัดเจนของเรา พวกนี้จะมีภาษีดีกว่าเนื้อหาทั่วไปที่หาอ่านได้เกลื่อนครับ AI ชอบอะไรที่มันเติมเต็มความรู้เดิมที่มีอยู่
อ๋อ คือต้องมีอะไรใหม่ ๆ ให้ AI เรียนรู้ด้วย ไม่ใช่แค่ข้อมูลซ้ำๆเดิมๆ
ครับผม และอย่างสุดท้ายคือ entities and structure หรือความชัดเจนของหน่วยข้อมูลและโครงสร้างครับ การที่เราพูดถึง entities หรือสิ่งต่างๆ เช่น ชื่อคน ชื่อบริษัท ชื่อผลิตภัณฑ์ หรือแม้แต่คอนเซปต์ต่างๆ อย่างชัดเจนและสม่ำเสมอ ประกอบกับโครงสร้างเนื้อหาที่อ่านง่าย เป็นระเบียบ เช่น การใช้หัวข้อรอง H2 H3 ชัดเจน การเขียนประโยคสั้นๆ ตรงไปตรงมา ในรูปแบบประธานกริยากรรม subject verb object หรือที่เรียกว่า semantic triples มันจะช่วยลดความกำกวมทำให้ AI เข้าใจและหยิบไปใช้อ้างอิงได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ การใช้ Schema Markup ก็เป็นตัวช่วยทางเทคนิคที่ดีในเรื่องนี้ด้วยครับ
ฟังดูมีเหตุผลมากๆเลยค่ะ ทั้ง consensus information gain แล้วก็ structure เหมือนเป็น 3 เสาหลักที่ AI ใช้พิจารณาเลยนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า AI มองหาอะไร คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วเราต้องปรับหน้าเว็บของเรายังไงบ้างคะ ดูเหมือนจะมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย หลักการใหญ่ ๆ ที่ HubSpot เขาเน้นย้ำเลยก็คือ ให้ทำให้ทุกหน้าของเราเข้าคอนเซปต์หาเจอ น่าเชื่อถือและอ้างอิงง่าย หรือ findable trustworthy quotable อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำซ้ำๆกับทุกคอนเทนต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แทนที่จะมองเป็น checklist ยาวๆ ลองมองเป็นหลักการปรับปรุงจะดีกว่าครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องความชัดเจนและโครงสร้าง clarity and structure เริ่มตั้งแต่ headline หรือ H1 เลย ต้องชัดเจน บอกเลยว่าหน้านี้เกี่ยวกับอะไร category แล้วก็มีประโยชน์ยังไง benefit เช่น แทนที่จะใช้คำกว้างๆ อย่าง solution อัจฉริยะเพื่อการเติบโต ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Marketing Automation Software แบบนี้ แล้วตามด้วยคำอธิบายสั้นๆว่า ช่วยทีม B2B ทำอีเมล Automation Lead Scoring อะไรแบบนี้ครับ มันชัดเจนกว่ากันเยอะเลย
อือฮึชัดเจนขึ้นมากค่ะ
ครับ แล้วในเนื้อหาลองใช้โครงสร้าง Feature มันทำงานยังไง ผลลัพธ์คืออะไร หรือ Feature how it works outcome ในแต่ละส่วน มันจะช่วยคนอ่านแล้วก็ AI ด้วย จับประเด็นได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเขียนยาวมากนะครับ ย่อหน้าละสัก 2-4 ประโยคกำลังดีเลยครับ
อ๋อ แล้วก็เรื่อง semantic triples หรือประธานกริยากรรมที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าทำให้ AI อ้างอิงง่าย
ถูกต้องครับ ใช่เลย มันคือการเปลี่ยนประโยคสำคัญสำคัญให้เป็นข้อเท็จจริงสั้น ๆ ที่ชัดเจนที่สุด เท่าที่จะทำได้ เช่น HubSpot Forms เก็บข้อมูลลูกค้าตอนกด Submit แบบนี้ หรือ Workflows เริ่มทำงานเมื่อคะแนนสูงกว่า 80 มันตรงไปตรงมาลดความคลุมเครือทำให้ AI ดึงไปใช้สร้างคำตอบได้ง่ายมากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้มันเป็น fact สั้นๆ ชัดๆ นั่นเอง แล้วนอกจากเรื่องโครงสร้างกับความชัดเจนแล้ว มีอะไรอีกไหมคะ
อีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือความน่าเชื่อถือและความเป็นต้นฉบับ trust and originality ครับ อันนี้คือการใส่ trust signals หรือสัญญาณความน่าเชื่อถือต่างๆ เข้าไปในเนื้อหาเรา เช่น การใส่ลิงก์ภายใน internal links ที่เชื่อมโยงเป็นหน้าอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในเว็บเราเอง หรือลิงก์ภายนอก external links ที่อ้างอิงแหล่งข้อมูลดี ๆ ที่น่าเชื่อถือข้างนอก การระบุชื่อผู้เขียนวันที่อัปเดตล่าสุดให้ชัดเจน พวกนี้ช่วยบอก AI ว่าเนื้อหาเรามีที่มาที่ไปนะ แล้วก็อัปเดตอยู่เสมอนะครับ
อือฮึ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการใส่ information gain หรือข้อมูลที่เป็น original ของเราเข้าไป อาจจะเป็นสถิติจากผลสำรวจที่เราทำเอง เป็น case study สั้น ๆ ที่เล่าผลลัพธ์ที่ลูกค้าได้จริง ๆ จากการใช้สินค้าบริการของเรา หรือเป็นมุมมองเฉพาะทางของเราก็ได้ครับ อย่างในตัวอย่างของ HubSpot ที่เขาสมมุติบริษัท Harbor Flow ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ใส่ผล Pilot Study 30 วันเข้าไปเลย บอกเลยว่าลดเวลา Go Live ได้กี่วัน ลดอีเมลได้กี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Adoption กี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้แหละครับที่ AI ชอบ เพราะมันเป็นข้อมูลใหม่ที่หาจากที่อื่นไม่ได้
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่เขียนให้เคลียร์ แต่ต้องหาจุดเด่นจุดที่เป็น original ของเราใส่เข้าไปด้วยใช่นะคะ แล้วเรื่องเทคนิคจ๋าๆ อย่าง schema markup ล่ะคะจำเป็นแค่ไหน
จำเป็นครับ แต่ให้มองเป็นตัวสนับสนุน หลักการที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้มากกว่า HubSpot แนะนำว่าอย่างน้อยๆ เนี่ย ควรจะมีschema พื้นฐาน เช่น Article Schema สำหรับบทความ หรือ FAQ Schema ถ้าหน้าเว็บนั้นมีส่วนถามตอบ รวมทั้งดูแลเรื่องพื้นฐานอื่นๆ ด้วยครับ เช่น URL ที่ต้องสื่อความหมาย การตั้งค่า canonical tag หรือ redirect ให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้มีเนื้อหาซ้ำซ้อนในเว็บ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้ AI เข้าใจโครงสร้างเว็บเราได้ดีขึ้นครับ
สรุปก็คือ เน้นที่เนื้อหาเป็นหลักทำให้ชัดเจน มีโครงสร้างที่ดี น่าเชื่อถือ แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เหมือนใคร แล้วค่อยใช้เทคนิคต่างๆ อย่าง Schema หรือ Link มาช่วยเสริมให้ AI เข้าใจและเชื่อใจเรามากขึ้น ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ มองแบบนั้นจะเข้าใจง่ายกว่า ไม่ต้องไปจมอยู่กับ checklist ของเทคนิคมากเกินไป เน้นที่คุณค่าของเนื้อหาเป็นอันดับแรกครับ
มองเห็นภาพรวมและหลักการแล้วค่ะ ทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ AI นำมาสู่การค้นหา ความจำเป็นของ AEO เกณฑ์ 3 ข้อที่ AI ใช้ Consensus Information Gain Structure แล้วก็แนวทางการปรับปรุงเนื้อหาของเราให้ตอบโจทย์ทั้งความชัดเจน ความน่าเชื่อถือ และความเป็นต้นฉบับ
ครับผม และอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่า AEO เนี่ยมันไม่ได้มาแทนที่ SEO นะครับ มันทำงานเสริมกันมากกว่า เหมือนเราปรับปรุงหน้าร้านของเรา AEO ให้ดี น่าเข้า มีข้อมูลครบถ้วน เพื่อให้ทั้งลูกค้าที่เดินเข้ามาเอง Direct Other Traffic และคนที่ถูกแนะนำมา SEO AEO Referrals ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด การเริ่มปรับตัวตอนนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะโลกกำลังเปลี่ยนเร็ว และความได้เปรียบของผู้ที่เริ่มก่อนมันมีอยู่จริง แต่ก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อการแข่งขันมันสูงขึ้นครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ทำให้เข้าใจเรื่อง AEO ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะคำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ นอกเหนือจากเรื่องการปรับหน้าเว็บที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีมิติอื่น ๆ อีกไหมคะที่เราในฐานะคนทำธุรกิจหรือสร้างสรรค์คอนเทนต์อาจจะต้องเริ่มคิดแล้วก็ปรับตัว เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่ AI จะมีบทบาทในการเข้าถึงข้อมูลของผู้คนมากขึ้นเรื่อย ๆ ในอนาคต ก็น่าคิดต่อนะคะ